ผู้ชายฝรั่งบ้างดีกว่าดูฝอดีกว่า อยากดู Wolfpack
เอา Wolfpack Wolfpack
ขอดู Wolfpack หน่อยไหมเมื่อกี้ ไอ้นี่เลยอ่ะล่วงเลยอ่ะอุ้ย หุ่นเนาะ
Hey Thailand! We're so happy to see you guys at Pepsi S2O Festival from the 11th till the 14th of April. I hope you guys are ready to smash the house with us. Grab your tickets now.
นี่เหล่าดีเจก็ทยอยส่งกันมาเต็มเลยนะครับนะ
Grab your tickets
มา
แน่เลย
now.
13 ชีวิตด้วยกันนะฮะขอย้ำอีกครั้งหลายคน
ครับ
ผมเจอเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสงสัยเรื่องงาน S2O เราจัดในสถานที่ใหม่ที่เราสร้างขึ้นมากลางแจ้ง
ค่ะ
เกือบ 20 ไร่ด้วยกันตรงปากทางเข้า
อืม
RCA จนคนสงสัยว่ามันอยู่ใน RCA เหรอ
ครับผม
อยู่ในบาร์อยู่ในผับไม่ใช่นะฮะ เป็นสถานที่เปิดกลางแจ้ง มีเหมือนจัดเวทีคอนเสิร์ตเวทีสูง 20 เมตร
อ่าฮะ
ใหญ่บึ้มมาก
อลังการ
11-14 เมษายนนี้ไปได้ถ้าหากว่าคุณอายุอย่างน้อย
ครับ
20 ปีขึ้นไปนะครับ
อือหือ
ค่ะ
ซื้อบัตรได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ที่จริงบัตรที่ขายเป็นแพ็ค 4 วัน หรือว่าจะซื้อเป็นรายวันก็ได้วันละ 1,500 แต่เรามีโปรโมชั่น
ครับ
ใช่ โปรโมชั่นพิเศษเลยนะคะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครซื้อบัตรนะคะ ผ่านบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพรับรองมีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่
นี่นะครับโปรโมชั่น2เฉพาะการซื้อบัตรผ่านเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เท่านั้นใช่ไหมกิฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนลดนะคะ 20%เมื่อชำระผ่านบัตร Infinite นะคะ ส่วนลด 15%เมื่อชำระผ่านบัตร Platinum
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ 10%นะคะ ส่วนลดนะคะสำหรับบัตรเครดิตธนาคารกรุงเทพประเภทอื่น และบัตรเดบิต Be First ค่ะ เฉพาะการซื้อบัตรผ่านเคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เท่านั้นนะคะ
อ่า
อ่า
บอกเลย
ต้องรีบๆกันหน่อย
ใช่ใช่ใช่ โอ๊ยทำไมผมรู้สึก
เอ้า จบแล้ว เอ้าคลิปจบแล้ว
เอ้า
เอาจะไม่ได้ดูเลยเนี่ย
ทำไมมันสั้นอย่างเงี้ยคลิปอ่ะ
อ้าวหนูยังไม่ได้ดู
ถ้าคุณอยากจะดูคลิปเด็ดๆอีกมากมายของรายการเราสามารถกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ได้เลยครับ
กดเลย
ตรงนี้นะคะ